อ่านส่งงานบ้างหรือเปล่า
ไอ้เก้งทำอะไร สุ่มเจอไอ้แตง
หรอ
8.4
มีงานให้ทำ
ทำไมของเป็นอย่างเงี้ย
เรื่องอาทิตย์ที่แล้วสอนไปแล้วเนาะเรื่องกระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรม6ขั้นตอน อาทิตย์นี้เราจะมาเรียนกันต่อแต่ว่ามันไม่ใช่กระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรมและมันคืออะไร เออมันคือกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ซึ่งมีแค่5ขั้นตอนเท่านั้น เบาๆก็คือ5ขั้นตอนเท่านั้นมาดูขั้นตอนที่1เขาบอกว่าได้มาจากการตั้งคำถามจากการสังเกตในตัวเราเนี่ยมีนักวิทยาศาสตร์อยู่แล้วทุกคนอยู่ในตัวเอง หนูว่าจริงไหม อ่ะถาม ถ้าเกิด วันเนี้ย เพื่อนทะเลาะกันแล้วพรุ่งนี้เพื่อนหยุดคนนึงหยุด เราเนี่ยก็จะมีการสังเกตแล้วว่าเฮ้ยมันหยุดทำไมวะมันทะเลาะกับใครหรือเปล่ามันไปทำอะไรมามันคือการตั้งคำถามใช่ไหมจากการสังเกตว่าทำไมเพื่อนไม่มาโรงเรียน แบบนี้ต่อมาขั้นที่สองอ่ะ พอคิดแล้วว่าเพื่อนทะเลาะกับใครหรือเปล่ามันคือขั้นที่สองคือการตั้งสมมติฐาน คาดคะเนไว้ก่อนว่าเฮ้ยจริงๆฮะ ไม่ตาย
ไอ้แตง
ขั้นที่สองมันก็จะเป็นการตั้งสมมติฐานขึ้นมาเช่นเพื่อนป่วยหรือเปล่าอ่าน ไอ้แถวที่หนึ่งด้วย โอกาส คนข้างๆอ่ะ ชวนกันคุยอยู่นั่นแหละ มันคือการตั้งสมมติฐานขึ้นมาใช่ไหมคาดคะเนไว้ก่อนเฮ้ยเพื่อนอาจจะป่วยเพื่อนไม่ได้ทะเลาะกันหรอกโน่นนี่นั่นมันคือการคาดคะเนคำตอบต่อมาขั้นที่สามคือออกแบบการทดลองก็คือการวางแผนว่าทดลองอย่างไรล่ะเพื่อพิสูจน์ไอ้สมมติฐานตรงนั้นแหละ คือเพื่อนไม่มาโรงเรียนอ่ะเพื่อนป่วยเราจะออกแบบยังไง
เยี่ยมบ้าน
ไปเยี่ยมมันเลยวันนี้ตอนเย็น เดินทางไปเลยค่ะที่ไหนดีโรงเรียนแดง ซ้อนห้าไปเลยมอเตอร์ไซค์คันเดียว พิสูจน์ไง สมมติฐานไงว่ามันเป็นจริงหรือเปล่า ใช่ไหมเมื่อออกแบบแล้วว่าเย็นเนี้ยต้องไปเยี่ยมบ้านเพื่อนแล้ว พอออกแบบเสร็จปุ๊บมาถึงขั้นวิเคราะห์ข้อมูลแล้วก็สร้างข้อสรุปที่ค้นพบ เราไปถึงแล้วเนี่ย ตอนเย็นไปถึงแล้วอ้าว มันไม่ได้ป่วย มันขี้เกียจ อันนี้คือการวิเคราะห์ข้อมูลแล้วว่าที่เราวิเคราะห์มาทำมาทั้งหมดเนี่ยมันผิด เราก็มาเขียนข้อสรุปเลยว่า อั๋นไม่มาเรียนเพราะว่าขี้เกียจเรียน ในคาบวิชาการออกแบบและเทคโนโลยีของครูวาแบบนี้เราก็มาเขียนสรุป ต่อมาขั้นตอนที่5คือการตรวจสอบข้อมูลที่ค้นพบแล้วก็เผยแพร่ คือการนำผลลัพธ์นั่นแหละไปบอกคนอื่นต่อว่าไอ้อ่านมันขี้เกียจนะอะไรแบบเนี้ยไปบอกครูคนอื่นแล้วก็ไปตรวจสอบซิว่าขี้เกียจจริงไหม แล้วก็เนี่ยทดสอบทดลองซ้ำๆเพื่อที่จะยืนยันผลความถูกต้องเมื่อมันถูกต้องแล้วเราก็เอาไปเป็นความรู้ต่อว่าเอ้ยเราควรมาเรียนทุกคาบไม่ควรขาด แบบนี้ เหมือนขวัญเข้าใจไหมลูก ขวัญดาวเข้าใจไหมคะ เข้าใจนะหนูขาดของครูเยอะแล้ว ไม่ควรขาดอีกแล้วนะคะ อ่ะจบแล้วขั้นตอนต่อมาคือใบกิจกรรมใบกิจกรรมคือให้เอากระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรมเนี่ย มาวิเคราะห์ เดี๋ยวจะเปิดใบกิจกรรมให้ดู
เขียนว่าอะไรนะ
เอ้ ย
มันไม่มีในนี้
ใช่ยังไม่ได้อัพให้ไง นี่จะมาอ่านให้ฟังก่อน เกิดจากสถานการณ์จำลองนะคะตั้งใจฟังนะ ช่วงนี้เนี่ยอากาศร้อนจัดห้องเรียนของนักเรียนชั้นม 2/2 โรงเรียนหนองม่วงวิทยามีปัญหา ความร้อนและอากาศไม่ถ่ายเท ทำให้นักเรียนเนี่ยรู้สึกอึดอัดและขาดสมาธิในการเรียน ครูและนักเรียนหลายคนเนี่ยสังเกตว่าถึงแม้จะเปิดพัดลมเพดานแต่ก็ยังไม่เพียงพอ บางครั้งเนี่ยต้องออกไปยืนข้างนอกเพื่อรับลมเย็นส่งผลให้การเรียนการสอนเนี่ยขาดความต่อเนื่อง แล้วเขายังบอกอีกว่าโรงเรียนเองเนี่ยไม่สามารถติดแอร์ได้ เพราะว่ามีจำกัดงบมีจำกัด ครูก็เลยตั้งโจทย์ให้นักเรียนเนี่ยลองใช้กระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรมในการแก้ปัญหา โดยเป้าหมายก็คือหาวิธีทำให้ห้องเย็นขึ้น และอากาศถ่ายเทได้ดีขึ้นโดยใช้อุปกรณ์หรือวัสดุที่หาง่ายประหยัดและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ครูถามว่าปัญหาของเรื่องนี้คืออะไร
ห้องอับ
ความร้อน
ห้องอับความร้อน เอาเรียบเรียงคำพูดสิ เราจะเขียนยังไงให้มันออกมาสวยงาม
ห้อง
ปัญหาก็คือ
ความร้อน
อากาศร้อนจัดใช่ไหม แล้วก็ ทำให้อากาศถ่ายเทไม่สะดวกอันนี้คือขั้นไหน6ขั้นเนี้ยมันคือขั้นไหนขั้นแรกคือการระบุปัญหาใช่ไหมลูก
ครับ
หนูก็เขียนลงไป ต่อมาการรวบรวมข้อมูลหนูจะได้จากไหน ก็ได้จากการอาจจะสังเกตจากเพื่อนๆในห้องว่ามีอาการแบบเหงื่อออกมีอาการร้อนหรือเสิร์ชหาในอินเทอร์เน็ต ว่าอากาศถ่ายเทไม่สะดวกเนี่ยมันเป็นลักษณะยังไงอันนี้คือการรวบรวมข้อมูล ต่อมาหนูก็ออกแบบวิธีการแก้ปัญหาเองว่าหนูจะทำยังไงล่ะ ในการแก้ไขปัญหานี้ และส่วนของอันที่สี่คือดำเนินการ ก็เอาไอ้อันที่หนูออกแบบแล้วเนี่ย มาดำเนินการแก้ไขปัญหา แล้วก็ทดสอบ ถ้าเกิดผลของหนูมันออกมาดี อ่ะหนูก็เขียนไว้รายงานผล แต่ถ้าทดสอบแล้วมันแย่ สิ่งที่หนูต้องทำต่อมาคือการเอาไปปรับปรุงให้มันดีขึ้น เสร็จแล้วให้นำเสนอผลงาน จะนำเสนอผลงานยังไง หนูอาจจะเขียนว่าโพสต์ลงเพจ Facebook โรงเรียน หรือว่าทำป้ายประกาศหน้าชั้นเรียนว่าวิธีการนี้สามารถช่วย ลดความร้อนภายในห้องได้ หนูงงไหมครูจะอัพใบงานอันนี้ให้หนูเข้าไปทำเป็นใบงานออนไลน์นะลูก ไม่ใช่งานใน Canva นะใบงานออนไลน์
เอาไปทำที่บ้านได้ไหม
ไม่ได้
วิ่ง
ไม่ได้
ผมว่ามันไม่ทันครับ
ไม่ได้
เหลือครึ่งชั่วโมง
มันทันมัน
รับไปเลยนะ ผมต้องพิมพ์นาน
ไม่นานพิมพ์แป๊บเดียว
งั้นผมทำในโทรศัพท์
ต่อรองเหรอ
ผมทำในโทรศัพท์
ทำได้ทำในโทรศัพท์ได้
ถ่ายรูปผมแล้วก็
ทำไมแป้นพิมพ์มันมองไม่เห็นหรอหรือยังไง
ผมพิมพ์ช้าครับอาจารย์ตอนหนึ่ง1 นาที โอ้ย
มันเหลือเวลาตั้งครึ่งชั่วโมงมันจะไม่ทันอะไร
ผมมีไอเดีย
อยู่ได้ไงวะ
ทำไป
เกินนะ
ถ้างั้นก็
เดี๋ยวจะตด
ทำในคอม
ตดอ่ะ
ออนจะถือว่าเป็นทำในโทรศัพท์
ขอร้องอย่าตด
เอ้ยไงจานมีมันแก้แล้ว
เป็นเหรอนี่ในคอมนะคะ นี่ในคอม
ก็เล่นเลยเหรอทำไมถึงสีฟ้า
อ่าน คีย์บอร์ดจะพัง
ทำไมมันไม่ออก
ไม่ได้ชื่ออ่านเหรอ จะเรียกอ่านนะ
ไม่ได้อ่านนะครับ
ใช่ มือเหมือนกัน